สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับพี่น้อง เอาวันนี้เราพามาดู โกเบโก้ครับ เป็นตัว SK 200 รุ่น 8 ครับ Super XM กับ SK 200 รุ่น 10 ครับ นี่เอา พี่กับน้องเจอกันหน่อยครับปะทะกันหน่อยงานนี้ ใครจะเร็วกว่ากันครับ ทำการกั้นน้ำครับตอนนี้ ทีมงานนี้ก็เป็นทีมงานหจก.พาอาทิตย์ครับ ลุยงานขุดหนองเนาะ พี่น้อง ในเนื้อที่ก็ประมาณ หลักร้อยไร่ครับ อาจจะมากกว่านั้นก็ เป็นไปได้ครับโอ้ เสียงอะไรเนาะ ทำไมลั่นแบบนี้วะ เราดูกันเลยครับ คันไหนจะเร็วกว่ากันครับ ระหว่างรุ่น8 Super XM กับ รุ่น 10 ครับพี่น้อง ดูครับโอ้ ปะทะกันหน่อยครับคลิปนี้ มุมนี้เลยครับ เครื่องตัวเดียวกันครับ เครื่องตัวเดียวกัน แต่ว่าปั๊มนี่ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าของรุ่น 10 เนี่ยเป็น K7B ครับ จอดแล้ว จอดทำอะไรเนาะ เอาลุยแล้วครับ ตัวนี้ ขุดขึ้นคันครับ ตัวนั้นโกยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดู วงสวิงครับดูครับ Super XM นี่จะเร็วกว่าครับจะเร็วกว่าดู วางดิน เห็นไหม ต่างกันเลยครับต่างกันเลย ต่างกันเห็นเลยครับ ดูครับนี่ ขุดพร้อมกันดูครับ อันนั้นอยู่ก่อนนะทำไมหยุดเนาะ แกทำอะไร รุ่น10นี่ก็ตูดใหญ่ดีครับ น้ำหนักตัวก็22 ตันนะพี่น้องประมาณนี้ครับประมาณนี้ รุ่น10ก็กับรุ่น8ก็ต่างกันที่มุ้งกีครับ ตัวนี้ก็ 0.9 ประมาณนี้ครับตัวนั้นก็1คิว 0.8 ประมาณนี้ครับ 0.8 0.9 ของรุ่น8เนี่ย มุ้งกีก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ แตกต่างกันที่ใบแท็กก็รุ่น10ก็จะกว้างกว่านิดนึงครับ รุ่น10ก็น่าจะ78หรือเปล่า78รุ่น8ก็75ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ไม่ต่างกันมากครับ เสียงอะไรวะ นี่ครับ สงสัยหลงเพื่อนครับ เจอ Super XM อยู่คันเดียว ฉีกลากไม้ สลักน่าจะใหม่ครับน่าจะระบีหมดหรือเปล่ามันลอง พี่กับน้องก็รอไม่เหมือนกันครับ ก็แตกต่างกันที่หัวเก๋งครับหัวเก๋ง โอ้หลายอย่างอยู่นะพี่น้องนะ แต่ว่าความเร็วนี่ แตกต่างกันมากครับแตกต่างกันมาก รุ่น8 Super XM นี่ จะได้ฉายาเร็วคล่องตัว ตัวนั้นจะ ได้ฉายาประหยัดน้ำมันครับคล่องตัวประหยัดน้ำมันรุ่น10ดินแบบนี้ติดบุ้งกีดีมากครับ เป็นดินเหนียวเนาะพี่น้อง คนขับนี่ฝีมือมากครับพี่น้อง โอ้ทำไมมันลั่นแบบนี้วะ ปุ้งปุ้งแบบนี้แสดงว่า มุ้งกีหรือเปล่าสลักมุ้งกีหรือเปล่า เอา รุ่น10ลุยทำงานแล้วครับทำงานแล้ว ทอยดินครับพี่น้องตัวนี้โยนขึ้นครับตัวนั้นทอยไปเรื่อยๆครับ ทำคันกั้นน้ำครับ เสียงไง แพ็คคู่กันหน่อยครับ พี่กับน้องแพ็คคู่กันหน่อย เครื่องก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันครับ JO5E ครับ เครื่องของฮีโน่ รถตลาดต้องยกให้เขาเลยครับโกเบโก้ครับ ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง นี่ครับ ทำงานในห้องแอร์ครับ เงินเดือนนี่ ไม่ต่ำกว่า 20,000 แน่นอนครับพี่น้อง อย่างต่ำก็วันละ500-600ครับ ค่าคนขับแมคโครครับ อาชีพนี้ไม่ได้น้อยหน้านะพี่น้องนะ ไม่ได้น้อยหน้า หนุ่มๆในออฟฟิศนะพี่น้อง หนุ่มๆโรงงานไม่ได้น้อยหน้าเลยครับ แต่ว่าต้องอาศัยฝีมือและประสบการณ์ครับในการทำงาน ฝีมือดีประสบการณ์เยอะก็ พิจารณา ค่าแรงตามนี้เลยครับ รุ่น10ก็สวยไม่เบาเหมือนกันครับ โกยไปเรื่อยๆครับ หล่อคนละแบบครับหล่อคนละแบบ นี่รุ่น10บูมนี่จะใหญ่ขึ้นครับรุ่น10บูมจะใหญ่ขึ้น จะใหญ่บึกบึนขึ้นครับ แล้วก็ อาร์มก็จะยาวกว่าใหญ่กว่าครับ เห็นไหม ดูสันใส่กันเลยครับเห็นไหม จะใหญ่กว่าครับ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอลาไปด้วยเจ้าโกเบโก้ครับ พี่กับน้องครับ ตัวหนึ่ง SK 200 รุ่น 8 ครับ Super XM กับ SK 200 รุ่น 10 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ